สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับอีกคลิปหนึ่งครับที่เป็นคลิปแนะนำการสมัครท้องถิ่นใช่ไหมครับ ซึ่งยังไม่ถึง แต่ว่าหลายๆคนต้องรู้ว่าการสมัครท้องถิ่นมัน นักเรียนพบปัญหาหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น คนบางคนนักเรียนบางท่านใช่ไหมครับตรวจสอบวุฒิได้บางคนตรวจสอบวุฒิไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วปริญญาตรีจะตรวจสอบวุฒิได้ทั้งหมด หรือสูงกว่าปริญญาตรีก็ตรวจสอบวุฒิได้ใช่ไหมครับอย่างที่นักเรียนได้ทำตามที่ครูแนะนำไปแล้วเนาะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ดูว่าวุฒิเก่าวุฒิใหม่ก็ดูตามพศนักเรียนก็น่าจะพอเดาได้ใช่ไหมครับ ถ้าเดาไม่ได้ก็ต้องติดต่อมหาลัยว่ามหาลัย confirm หลักสูตรว่านักเรียนเป็นหลักสูตรอะไร จะได้เทียบวุฒิได้ตรงเป๊ะโอเคนะครับ แต่มาในวันนี้ครูจะมาแก้ไขปัญหาสำหรับนักเรียนที่อยู่ในระดับที่ ปวช ปวส ส่วนใหญ่เนี่ยนี่เรื่องจริงครับ ระดับ ปวช ปวส ตรวจสอบวุฒิไม่เจอจะทำอย่างไรใช่ไหมครับเนี่ยจริงๆปัญหานี้มันเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันครับ เพราะว่าเมื่อเราไม่รู้ว่าเราเป็นวุฒิอะไรกันแน่ จริงๆก็ดูที่ใบทรานสคริปต์ได้นั่นก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เราต้องการ confirm จากกพว่า ให้วุฒิเราเป็นสาขาอะไรกันแน่ใช่ไหมครับ ก็มีนักเรียนท่านหนึ่งครับในกลุ่มของเรา ได้โทรไปสอบถามกพเรียบร้อยแล้วกพแนะนำว่าเดี๋ยวนักเรียนมาฟังครูครับกพแนะนำว่าหากนักเรียนหาชื่อสถาบันไม่เจอ สมมุตินักเรียนทำยังไงก็หาชื่อสถาบันไม่เจอใช่ไหมครับ หรือค้นแล้วไม่เจอข้อมูล Data มันเป็นศูนย์ มีนักเรียนหลายๆคนส่งให้ครูดู Data เป็นศูนย์ หรือว่า บางคนขึ้น Error เราจะทำยังไง เพราะเราตรวจสอบวุฒิไม่ได้ แต่เราต้องการต้องต้องการตรวจสอบใช่ไหมครับ วันนี้ครูมาแนะนำเพราะว่าข้อมูลนี้มาจากนักเรียนท่านหนึ่งที่โทรไปหากพกพแนะนำมาโอเคไหมครับ สมมุติ นักเรียนหาชื่อสถาบันไม่เจอ หรือนักเรียนค้นหาอะไรไม่เจอเลย แต่ตัวนักเรียนนะครับ อยู่ในระดับปวช ปวส ใช่ไหมครับ จะต้องทำอย่างไร อันดับแรกนักเรียนต้องทราบว่า ให้นักเรียนมองตรงนี้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ทุกคนเข้าหน้าจอนี้เป็นใช่ไหมครับ ถ้าเข้าไปเป็นเดี๋ยวครูแปะไว้ในใต้ YouTube ครูนักเรียนดูแล้วกันนะครับ ก็คือนักเรียนเข้ามาตรวจสอบวุฒิปกติใช่ไหม หลังจากนั้นนักเรียนก็คลิกตรงคุณวุฒิในประเทศ ใช่ไหมครับ ก็จะมาหน้านี้ ทุกคนทราบอยู่แล้วล่ะ เราตรวจสอบวุฒิกันจนคล่องแล้ว สิ่งสำคัญคือหาไม่เจอใช่ไหมครับ พอนักเรียนคือคลิกหน้านี้ก็จะปรากฏหน้านี้ใช่ไหมครับนักเรียนปรากฏหน้านี้ออกมา ด้านล่าง ซึ่งครูสอนอย่างละเอียดไปแล้วนักเรียนทราบใช่ไหมครับ แต่ก็มีนักเรียนบางท่าน หาไม่เจอ ซึ่งนักเรียนไม่ผิดหรอกครับ ระบบมันค้นไม่เจอ เราก็ต้องถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่เจอใช่ไหมครับ ซึ่งหลายๆคนก็พยายามค้นแล้วยังไงก็ไม่เจอครู แต่ก็มีนักเรียนโทรไปหากพแล้วกพบอกว่าสมมุติเด็กนักเรียนที่อยู่ในปวช ปวส แต่ ไม่สามารถตรวจสอบวุฒิได้ เพราะว่าหาสถาบันการศึกษาไม่เจอ สถาบันการศึกษานักเรียนมีแน่นอนครับ แต่ประเด็นคือมันหาไม่เจอในระบบจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมครับ ทำแบบนี้ครับนักเรียน ให้นักเรียนเลือก สมมุติ ให้นักเรียนเช็คว่า วิทยาลัยใช่ไหมครับ ปวช ปวส ก็จะเป็นวิทยาลัย วิทยาลัยของนักเรียนนะครับ เช่น วิทยาลัยเทคนิคอะไรต่างๆ วิทยาลัยอาชีวศึกษาใช่ไหมครับ วิทยาลัยของนักเรียนนะครับ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือไม่ ถ้า วิทยาลัยของโรงเรียนสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาเนี่ยครับ ตามครู ให้นักเรียนเลือกตรงนี้แหละ ให้เลือกสถาบันการศึกษาที่เป็น สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาตามนี้ครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เลือกอีกอันหนึ่ง ที่เป็น ปริญญาประกาศนียบัตรครับ แน่นอนครับปริญญาก็คือวุฒิปตรีประกาศนียบัตรก็คือวุฒิปวช ปวสใช่ไหมครับปริญญาคือปตรีปโทปเอก ประกาศนียบัตรก็คือปวช ปวส ให้นักเรียนเลือกตรงนี้หลังจากนั้นนักเรียนใส่ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงถ้าเป็นปวสใช่ไหมครับ ถ้าเป็นปวชนักเรียนก็เลือกประกาศนียบัตรวิชาชีพใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนเป็นปวทนักเรียนก็เลือกประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคใช่ไหมครับน่าจะประมาณนี้เนาะ ง่ายๆครับ สรุปว่า หากนักเรียนหาสถาบันไม่เจอก็ไม่ต้องตกใจให้นักเรียนเลือกสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา แต่ก่อนที่นักเรียนจะเลือกนักเรียนต้องเช็คก่อนว่า สังกัดของวิทยาลัยของนักเรียนนะครับสังกัดคณะกรรมการ การอาชีวศึกษาหรือไม่ถ้าไม่ชัวร์ก็ลองโทรไปหา โทรไปถามวิทยาลัยที่นักเรียนจบมาแล้วกันว่าสังกัดคณะ สังกัดสังกัดคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือไม่เช่นโรงเรียนก็สังกัดสพทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเรียนสังกัดท้องถิ่นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าวิทยาลัยก็จะสังกัดการรวมศึกษาเช่นมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ หรือถ้าเป็นวิทยาลัยเทคนิคอะไรประมาณนี้ก็น่าจะสังกัดอาชีวศึกษานักเรียนลองเช็คแล้วกัน ถ้านักเรียนเป็นอาชีวศึกษาไม่ต้องไปหามะไม่ต้องหาสถาบันตัวเองเลยถ้าสถาบันนักเรียนสังกัดอาชีวศึกษาครับ นักเรียนสามารถ search ได้เลยโดยไม่ต้องหาสถาบันโอเคไหมครับให้ search ว่าสำนักงานอาชีวศึกษาตามเนี้ยครับตามรูปครู จากนั้นก็ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส เสร็จแล้วกด search ครับ ค้นหา นักเรียนก็จะมาหน้านี้ซึ่งเยอะเหมือนกันครับ แต่ไม่เยอะมากเนี่ยไม่เยอะมากอันดับแรก ให้นักเรียนสังเกตว่าเราเลือกสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาแล้วก็สังเกตตรงนี้ที่นักเรียนเลือกสมมติปวสใช่ไหมครับปวชเราก็เลือกอีกอันหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาสองร้อยเจ็ดสิบหกรายการ นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่มีชื่อสถาบันการศึกษาเลยคราวนี้แล้วนักเรียนบอกครูคราวนี้หนูจะดูอะไรให้นักเรียนดูแค่นี้ครับ ชื่อปริญญาของนักเรียนครับพูดง่ายๆคือชื่อประกาศนียบัตร ไปดูในใบทรานสคริปต์อะครับเรียนใบทรานสคริปต์เนาะ ใบเกรดนักเรียนนะครับไปดูที่ใบเกรด ว่า นักเรียนอะ เป็นประกาศนียบัตรอะไรแล้วก็สาขาอะไรมันอยู่ในใบเกรดเลยครับเนี่ย โอเคนะครับหลักการง่าย จากนั้นนักเรียนก็ดูสองอันทั้งประกาศนียบัตรแล้วก็สาขาวิชาให้มันตรงกันจากนั้นนักเรียนก็คลิกครับ เดี๋ยวครูดูสักอันหนึ่งครูคลิกให้หนึ่งอัน สมมุติ ใบประกาศนียบัตรของครูใช่ไหมครับ เป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส ประเภทวิชาอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วสาขาที่ครูจบเป็นสาขาเทคโนโลยีสิ่งทอครูคลิกครับครูกดตรงนี้ กดตรงนี้ใช่ไหมครับเลื่อนขึ้นไปนิดนึง พอครูกดตรงนี้ปั๊บมันก็จะปรากฏหน้านี้ออกมา อันนี้เห็นไหมครับหน้านี้ไม่ได้แสดงอะไรเลย สถาบันก็ไม่แสดงเห็นไหมครับแสดงแค่ว่านักเรียนสังกัดการอาชีวศึกษา เห็นไหมครับส่วนคณะไม่เกี่ยวไม่ต้องสนใจใช่ไหมครับสนใจประกาศนียบัตรก็คือวิชาชีพชั้นสูงเป็นอุตสาหกรรมสิ่งทอ แล้วสาขาเอกก็เป็นเทคโนโลยีสิ่งทอถ้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงกับใบ ถ้าตรงนี้สามอันเนี้ยครับตรงกับใบประกาศนียบัตรของนักเรียนหรือเอาง่ายๆถ้าสามตำแหน่งนี้ตรงกับใบเกรดนักเรียนหรือทรานสคริปต์อะครับ พอแล้ว จากนั้นนักเรียนเช็คอะไรเช็คหลักสูตรนิดนึง หลักสูตรนักเรียนเป็นหลักสูตรอะไรกันแน่ใช่ไหมครับ ถ้าไม่แน่ใจให้โทรสอบถามมหาลัยว่าหลักสูตรนักเรียนเป็นพศอะไรแค่นั้นที่นักเรียนเข้าอ่ะตอนนักเรียนเข้าเป็นหลักสูตรพศอะไรครูว่านักเรียนย่อมรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่รู้ให้โทรถามมหาลัยก็ได้โทรถามวิทยาลัยว่าหลักสูตรอะไร พอนักเรียนตรงทุกอย่างแล้ว นี่คือความชัวร์ครับตรงที่หนึ่ง ไม่มีสถาบันไม่เป็นไรคณะกรรมการอุดมศึกษาคณะกรรมการอาชีวศึกษาโอเค ตรงที่สองประกาศนียบัตรชื่อตรงต่อมา สาขาเอกชื่อตรงต่อมาหลักสูตรปีการศึกษา เป็นปีที่เราเรียนอยู่จริงๆถ้านักเรียนไม่แน่ใจก็โทรถามวิทยาลัยได้เนาะ ต่อมา แต่อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะนักเรียนรู้อยู่แล้วครับส่วนใหญ่หลักสูตรเก่าหลักสูตรใหม่ถ้าเป็นชื่อเดียวกันก็ กพรับรองออกมาเหมือนกัน ขอแค่ว่าพูดง่ายคือขอแค่ว่าตรงเนี้ย ปริญญาบัตรตรง สาขาเอกตรงก็ก็เพียงพอเหมือนกันเนาะแต่ถ้าอยากให้ชัวร์ก็ต้องเช็คหลักสูตรด้วยครับ ครูอธิบายไว้เสร็จสรรพใช่ไหมครับ ต่อมานักเรียนบอกครูหลังจากนั้นหนูจะดูตรงไหนสิ่งที่นักเรียนต้องดูคือตรงนี้ ครูเลือกสีแป๊บหนึ่ง สิ่งที่นักเรียนต้องดูคือตรงนี้ครับเอาไปใช้ต่อ ดูซิว่ากพเนี่ยรับรองนักเรียนเป็นวุฒิอะไร สังเกตตรงนี้กพรับรองสาขาวิชาเรียนเป็นเทคโนโลยีสิ่งทอเห็นไหมครับ เทคโนโลยีสิ่งทอหรือสิ่งทอหลายๆคนสับสนว่าเฮ้ยทำไมมีสามอันใช่ไหมครับได้หมดนักเรียน จะเป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม ถ้าท้องถิ่นประกาศว่ามีคำว่าสิ่งทอเช่นเทคโนโลยีสิ่งทอสิ่งทออะไรพวกนี้นักเรียนสมัครได้หมดเพราะว่ามันตรงกับสาขานักเรียน เวลานักเรียนตรวจสอบวุฒิให้พิจารณาตรงผลการรับรองครับ ครูสอนนี้ชัดเจนเนาะ นักเรียนกรอกข้อมูลให้ตรงนะครับเลือกการอาชีวศึกษาเลือกสาขาวิชาให้ตรงแล้วก็เลือกประกาศนียบัตรชื่อให้ตรงกับที่เราจบมาจากนั้นให้สังเกตผลการรับรอง ผลการรับรองจะเป็นตัวชี้วัดว่าเขารับรองอะไรสมสมมติคนนี้รับรองเป็นเทคโนโลยีสิ่งทอและก็สิ่งทอ นักเรียนก็ดูเลยว่าเทคโนโลยีสิ่งทอและสิ่งทอเนี้ยมันตรงกับสาขาอะไรบ้างที่ ท้องถิ่นรับเราก็ไปสมัครสาขานั้น สมมุติไม่ตรงอะไรเลยก็ไม่ต้องคิดมากครูแนะนำไปแล้วเนาะก็ไปสมัครทุกสาขาที่เขารับทุกสาขาครับ ก็สมัครได้เหมือนกันโอเคไหมครับแต่ถ้านักเรียนเลือกได้ควรจะเลือกสาขาเฉพาะทางก่อนเพราะว่าเราเรียนมาเรามีความสามารถด้านนั้นเนาะแต่หากเราเลือกไม่ได้จริงๆก็ไปเลือกทุกสาขาวิชาแต่ถ้าเรียนเลือกทุกสาขาวิชาก็ไม่ต้องไม่ต้องสนใจอะไรแล้ววุฒิอะไรก็ได้ทั้งนั้นใช่ไหมครับ ทราบเนาะแต่หากใครอยากจะตรวจสอบวุฒิครูสอนไว้เรียบร้อยครับ ต่อมาครับเรียน สมมุตินักเรียนบอกว่า ครูผมเป็นปวชทำไงก็เหมือนเดิมครับ เลือกสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาแล้วก็เลือกประกาศนียบัตรวิชาชีพสมมุติเป็นปวช ใช่ไหมครับทุกอย่างก็ออกมาเหมือนเดิมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ต่อมาครับวิธีสุดท้ายถ้านักเรียนยังไม่เจออีกครับ วิธีสุดท้ายที่ค่อนข้างเหนื่อยครูย้ำครับค่อนข้างเหนื่อย แต่แน่นอนครับมันจำเป็นต้องทำนักเรียนก็ต้องทำเอาเป็นว่าถ้านักเรียนหาไม่ได้จริงๆครับจะใช้วิธีที่เหนื่อยที่สุด แม้มันต้องทำ เหนื่อยเราก็ต้องสู้ครับเพราะว่าถ้านักเรียนสามารถรับรองวุฒิเราได้ครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อๆไปที่นักเรียนจะไปสมัครหน่วยงานอื่นนอกท้องถิ่นหน่วยงานข้าราชการพลเรือนอะไรก็แล้วแต่นักเรียนไม่ต้องรับรองวุฒิใหม่แล้วเพราะว่าวุฒิที่นักเรียนรับรองครั้งแรกมันถูกอยู่แล้ว พูดง่ายๆคือนักเรียนรับรองวุฒิครั้งนี้ต่อไปอนาคตก็ใช้เหมือนเดิมได้นะครับวิธีสุดท้ายที่เหนื่อยคืออะไร สมมุติ นักเรียน search ช่องนี้ไม่เจอ ปิดประตูเลยยังไงก็ไม่เจอใช่ไหมครับขู่ค่าทิ้ง สมมตินักเรียนไม่เจออันนี้ต้องทำยังไง นักเรียนกดตรงนี้เลยสมมุตินักเรียนเป็นภาครัฐ กดตรงนี้ เห็นไหมครับ หน่วยงานภาครัฐก็คือมหาลัยของรัฐ ถ้าเอกชนนักเรียนกดตรงข้างล่าง นี่ครับ กดเลยนักเรียนคลิกเลยคลิกตรงนี้มันคลิกได้ครับสองจุดเนี่ยมันคลิกได้ ใช่ไหมครับพอเรียนคลิกปุ๊บมันจะเป็นเป็นหน้านี้ครับ สมมตินักเรียนคลิกสักอันหนึ่งสมมติครูคลิกภาครัฐ มันก็จะพามานักเรียนหน้านี้ครับ คราวนี้นักเรียนก็เลือกสิครับ มหาลัยตรงกับนักเรียนสมมติ นักเรียนอยู่เทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีนักเรียนก็คลิกอะไรอย่างเงี้ยครับ และคราวนี้ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ สมมตินักเรียนคลิกครับ ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้นักเรียนอ่านแบบเยอะมาก คราวนี้นักเรียนก็ไล่กันตาลายเลยแหละครูบอกเลย ดังนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่เหนื่อยที่สุดเพราะ search ไม่ได้ พูดง่ายๆคือถ้านักเรียน search Google มันเร็ว แต่วิธีนี้เหมือนการเปิดหนังสือทีละหน้า มันกว่าจะเจอมันช้ากว่าใช่ไหมครับ แต่หากนักเรียนจำเป็นต้องทำก็ทำอันนี้ครับจำเป็น โอเคนะ ครูสอนเสร็จสรรพแล้วนะครับ แต่สำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่ได้จริง ๆ ก็ อย่างที่ครูบอกครับ ไปเลือกที่มันรับทุกสาขา นักเรียนก็จะไม่ต้องกังวลใดๆ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงช่วยนักเรียนได้ครับ สงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้ YouTube ครูได้ ครูจะพยายามมาตอบเรื่อยๆแน่นอนครับ เพราะว่านักเรียนยังไม่สมัครเนาะ ครูพยายามจะตอบให้ทันอยู่แล้ว คลายข้อสงสัยของทุกคนครับ ไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับเนี่ยคลิปนี้ สวัสดีครับ